ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่น การปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นการกระจายอำนาจในการบริหาร จากรัฐบาลให้กับประชาชนในท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในการปกครองตนเอง ภายใต้บทบัญญัติของกฎหมาย เพื่อให้สามารถแก้ปัญหาและสนองตอบต่อความต้องการของชุมชนได้อย่างรวดเร็ว และตรงกับความประสงค์ของชุมชนนั้นๆ โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นกลไกในการทำหน้าที่แทนรัฐบาล และประชาชนจะเป็นผู้กำหนดผู้แทนหรือตัวบุคคล ในการเข้าทำหน้าที่เป็นผู้บริหารท้องถิ่น ผ่านกระบวนการเลือกตั้ง หน้าที่และอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1. รักษาความสงบเรียบร้อยในชุมชน 2. จัดให้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร 3. จัดให้มีและบำรุงรักษาทางน้ำและทางบก 4. การรักษาความสะอาดของถนน ทางเดิน ทางน้ำ และที่สาธารณะ รวมทั้งการกำจัดมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล 5. คุ้มครอง ดูแล และบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 6. บำรุงและส่งเสริมการประกอบอาชีพของราษฎร 7. ส่งเสริมการพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ และคนพิการ 8. การศึกษาอบรม และสุขอนามัยของประชาชน 9. บำรุงรักษาจารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดี รูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นของประเทศไทย รูปแบบที่ 1 การปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบทั่วไป ประกอบไปด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบล รูปแบบที่ 2 การปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ประกอบด้วย กรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยา ผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละรูปแบบ มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน โดยผู้บริหารมีจำนวน1คน ส่วนสมาชิกสภาซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติจะมีจำนวนตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ คุณสมบัติผู้มีสิทธิเลือกตั้งท้องถิ่น 1. มีสัญชาติไทย ถ้าแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี 2. มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีในวันเลือกตั้ง 3. มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 1 ปีนับถึงวันเลือกตั้ง 4. คุณสมบัติอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด หลักฐานที่ใช้แสดงตนในการลงคะแนนเลือกตั้ง 1. บัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งบัตรที่หมดอายุก็สามารถนำมาใช้งานได้ 2. บัตรหรือหลักฐานอื่นของทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชน เช่น บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใบขับขี่ หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ต บุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้ง 1. เป็นภิกษุ สามเณร นักพรตหรือนักบวช 2. อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ไม่ว่าคดีนั้นจะถึงที่สุดแล้วหรือไม่ 3. ต้องกุมขังอยู่โดยหมายของศาล หรือโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย 4. วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ 5. มีลักษณะอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด การถูกจำกัดสิทธิ์ของผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง 1. สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภา 2. สมัครรับเลือกตั้งเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้าน 3. เข้าชื่อร้องขอให้ถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น 4. ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมือง และข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง 5. ดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารท้องถิ่น เลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น ประธานที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น ที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น หรือคณะที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น 6. ดำรงตำแหน่งเลขานุการประธาน ผู้ช่วยเลขานุการประธานสภาท้องถิ่น และเลขานุการรองประธานสภาท้องถิ่น ซึ่งการถูกจำกัดสิทธิ์มีระยะเวลาครั้งละ 2 ปี ลักษณะของคนที่ควรเลือกเป็นผู้แทน 1. เป็นคนที่อาศัยอยู่ในท้องถิ่นและรับรู้ปัญหาของท้องถิ่น 2. มีคุณธรรม มีความเสียสละ 3. เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน 4. เข้าถึงประชาชนในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้น 5. รับฟังความคิดเห็นและเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่น 6. มีบทบาทในการส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย 7. มีการหาเสียงอย่างสร้างสรรค์ไม่ทำผิดกฎหมาย ในการเลือกตั้งแต่ละครั้งที่ผ่านมา สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการจัดทำแอปพลิเคชัน ซึ่งเรียกว่าแอปพลิเคชันตาสับปะรด เพื่อใช้ในการติดตามสถานการณ์ และป้องปรามการทุจริตเลือกตั้ง โดยการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการรายงานสถานการณ์เมื่อมีการพบเห็นการทุจริต และการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง หรือรายงานสถานการณ์ทั่วไปเกี่ยวกับการเลือกตั้ง โดยผู้ใช้งานสามารถรายงานสถานการณ์ได้ทั้งข้อความ ภาพ เสียง หรือวิดีโอ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ ผู้ใช้โทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ Android และ iOS สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ